โอ้ให้ตายเถอะ map ที่ผมรักมันมาแล้ว แล้วเหมือนจะอัปเดตแล้วด้วยนะเนี่ย เอ้ยเขาให้เลือกอย่างนี้เลยเหรอ รออะไรล่ะครับ เลือกฝั่งเขมรสิ เอ้ยเดี๋ยวผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าฝั่งเขมรแบบมันมีอะไรบ้าง Hello Cambodia ฮ่าฮ่าวันนี้ผมอยู่ในฐานเขมรนะครับ ปืนก็ประมาณนี้แหละ เอ้ย อันนี้เหมือนมีรูปนะครับ อนุสาวรีย์ทหารเขมรหรือเปล่า แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นผู้วายชนนะฮะจากสงคราม เอ้ยดีนะ <laughs> มีไอคนที่วิ่งชนต้นกล้วยด้วยนี่หว่า มวยปีไปไปเอื้อ <laughs> ไม่เอานะครับ เราจะไม่ล้อแต่เราจะบูลลี่ <laughs> ฮ่าฮ่าเอ้ย AK47 ของแลปืนเขมรมาเว้ยขึ้นฐานเจอทหารไทยมาโอ้ยโอ้โหทหารไทยโหดเกินคือเมื่อกี้ผมเพิ่งขึ้นไปบนฐานนะเว้ยแล้วแบบผมโดนทหารไทยยิงเลยอะคือเป็นไงอะครับสุดยอดมากอะมารอบนี้เลือกเป็น Thailand แดนบ้านเราฮ่าไหนดูปืนสินี่ปืนอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยมีกล้องเล็งด้วยอะธรรมดาที่ไหนอะ เฮ้ยปืนเขมรอะไรอะปืนโง่ปืนกองโจรกากๆ <laughs> หยอกพูดเล่นพูดเล่นนะครับผม แต่ของเราดีกว่าของเขมรแบบหลายเท่ากันดูดิมีกล้องเล็งอย่างดีอ่ะเราต้องมุ่งหน้าไปที่ปราสาทก่อนนะครับเพื่อจะไปเอาปราสาทคืนนะยึดจากเขมรมาให้ได้ฮ่าฮ่าเอาเว้ยยิงขู่ยิงขู่เป็นไงธรรมดาที่ไหนเอาเฮ้ยลืมไปทหารไทยเรายึดอยู่แล้วนี่หว่าเฮ้ยสุดยอดไปเลยว่ะเพื่อน นี่นะผมธงชาติไทยดั้งเด่นเป็นสง่านี่นะครับน่าจะเป็นแนวคอยเฝ้านะแบบคอยเฝ้าเผื่อพวกเขมรมันจะวิ่งมาไงโอ้โหยิงแบบดูเดือดครับยิงแบบดูเดือดธรรมดาที่ไหน ไปเลยไปเลยไปเลยตอนนี้เรากำลังจะบุกไปที่ฐานเขมรนะครับผมเพราะฐานเขมรอยู่ข้างหน้าเราจะบุกเข้าไปยิงจ่อถึงฐานเลยนะครับผมนี่หยามศักดิ์ศรีกันให้เรียบร้อยเลยฮ่าฮ่ามาเร็วเร็วไหนไหนไหนมีไหมมีไหมสักตัวมีไหม ไหนไหนมีไหมมีไหมเพื่อน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้ยข้างล่างมันจะติดนะฮะเอาละเฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งยิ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 งมันยิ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 งมันเรียบร้อยไหมตายตายตายบอกก่อนนี่ผมไม่ได้ยิงหรอกครับคนอื่นยิง แถวนี้มีไหมโอ้ไม่มีว่ะทุกคนไม่เป็นไรนะครับผมโว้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  F16 F16 โว้อยู่ข้างบนหัวเลยวิวผ่านไปแล้วนะครับศพเขมรตายเกลื่อนกลาดเต็มพื้นเต็มไปหมดเลยช่างเป็นอะไรที่น่าอนาถาเป็นอย่างมากเลยนะครับเฮ้ยโอ้โหเพื่อนเราโหดเกินโอ้โหสุดยอดไปเลยครับทุกคนเอา แล้วไอ้นี่มันหลอนอะไรเนี่ยฮะมาโบกธงอะไรตรงนี้ฮะตายไปซะโอ้เรียบร้อยนะครับ2ตัวเฮ้ยเกิดมาทำไมตายซะโอ้โห ชิวๆครับผมเก็บได้2ตัวแล้ว <laughs> เฮ้ยผมว่าผมรอยิงมันตรงนี้ดีกว่ามันน่าจะสปอนมาตรงนี้นะครับรอยิงแม่งให้ตายเลยเอ้ยมาจากไหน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 ตายไปอีกตัวหนึ่งดิไปดิ สำรวจไปเรื่อยๆนะครับทุกคนตรงนี้ มันน่าจะไม่มีอะไรให้เราน่าสงสัยแล้วมั้งหรืออาจจะมีอีกอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ที่รู้คือน่าจะไม่เหลือเขมรสักตัวแหละเพราะว่ามันเกิดมามันก็โดนยิงตายหมดเลยอะแน่นอนครับว่าศึกนี้เราต้องชนะแน่นอนยิงมันยิงมันยิงมันครับพี่ยิงมันให้ตายนี่เรียบร้อยสวยครับพี่1ตัว เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวผมโดนอะไรวะนะฮะผมโดนอะไรก่อนงงว่ะไม่เป็นไรนะครับผมเอาปืนอะไรดีนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย F16 เหรอใช่ไหมเอาปืนนี้ดีกว่านะครับผมมีกล้องเล็งด้วยฮ่าฮ่าฮ่ามาผมเฝ้าชายแดนต่อไม่ใช่ชายแดนนี่เฝ้าปราสาทนะครับผมแล้วเพื่อนเรามันค้างเงี้ย ฮะผมโดนอะไรก่อน เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆผมถึงตายแบบไร้สาเหตุวะมันต้องมีอะไรโดนผมแน่นอนอ่ะไม่ใช่ไร้สาเหตุหรอกคือผมไม่เห็นเองอะว่างั้นแหละเฮ้ยทำไมเขมรมันเริ่มขึ้นมาข้างบนนี้แล้วอ่ะเฮ้ยทุกคนเขมรมันเริ่มขึ้นมาแล้วอ่ะไอชิบหายแล้วกระสุนหมดกดตัวไหนวะเอ้ยออกกดตัว R กดตัวโอ้โหไม่ทันนะโอ้ยผมลืมไป reload กระสุนกดตัว R เฮ้ย F16 F16 โอ้ F16 F16 ไปแล้วฮ่า เอาพวกเขมรแกเสร็จแน่ฮะมันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยนู่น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 โอ้โหยิงไม่โดนสักนัดไม่โดนสักนัดเลยกระสุนหมดแล้วหัวเขมรมันยึดอยู่อ่ะโอ้โหไม่ได้นะผมต้องไปเอาธงชาติลงผมต้องไปเอาธงชาติลงเอ้ยมันขัดหูขัดตาเกินไปนะครับผมเอาลงเอาลงเอาลง ผมจะตายโอ้โห แค่ธงชาติลงก็โดนแล้วโอ้ยแม่งเอ้ย มาให้ทุกคนหยิบปืนพร้อมเข้าสมรภูมิโอ้มาขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ฮะ ไอ้เขมรอยู่ไหนวันนี้ซะเรียบร้อยว่าเวลาหมดนะครับสงครามจบแล้วแต่ผมไม่ยอมนะครับเราจะไปต่อกันในรอบที่2อะนะ ข้างหน้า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 นะครับผมยิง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 สวยสวยสวยเรียบร้อยนะครับสุดยอด แตกหนึ่งนะครับผม สวยไปเลยฮ่าฮ่า เราต้องหลบใต้ต้นไม้ก่อนนะครับผมมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าเอ้ยใช่ปะวะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงไหนวะเอ้ยไม่เอ้า โอ้อยู่ข้างหน้าตรงนู้นโอ้ย ไม่เฮ้ยเมื่อกี้กำลังตึงเลยกำลังโชว์ช็อตงัดหัวเขมรเลย <laughs> ผมว่ารอบนี้ผมจะมาซุ่มอยู่ปราสาทดีกว่านะครับศัตรูไม่น่าจะเห็นเพราะว่ามันมืดไงเอ้ยผมเจอ2ตัวอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหยิงเหมือนจะไม่โดนว่ะไม่โดนไม่โดนไม่โดนว่ะเฮ้ยเอาไงดีวะแป๊บนึงครับเดี๋ยวขออนุญาต reload กระสุนแป๊บนึง ต้องมีสักทางเนี่ย ที่จัดการมันได้นะครับ ตรงไหนดีวะตรงไหนดีวะ อุ้ยโดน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 เฮ้ยต่อหน้าต่อหน้าต่อหน้าเฮ้ยต่อหน้าเรียบร้อย สวย ผมจัดการมันได้เป็นไงสุดยอดป่ะจ่อๆครับทุกคนผมว่าผมเอาไอ้2ตัวที่หลบอยู่ตรงกระสอบทรายดีกว่าข้างหลังครับตรงนั้นน่ะเนี่ยปุ้ง ปุ้ง โอเคสวยโดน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 เรียบร้อยเอาไหมเรียบร้อย สุดยอดครับผมแตกไปอีกหนึ่งตัว ตรงไหนข้างหลังมีไหมข้างหลังมีไหมเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเฮือตายแถวนี้เหมือนจะเคลียร์แล้วนะครับทุกคนนะ น่าจะปลอดภัยแล้วแหละโซนนี้เพราะว่าเราก็ยึดเรียบร้อยแล้วนะต่อไปจัดการเขมรฝั่งข้างล่างนะครับผมเหมือนผมเจอนะตัวหนึ่งนี่ยิงยิงยิงสวยตายหนึ่งตัวนะครับโอ้โหผมก็ตายเหมือนกันว่ะเอาล่ะขอจบการลากหัวเขมรไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ